แผ่นยาง Buna N คือแผ่นยางอะไร Hyper Sheet จะเล่าให้ฟังค่ะ ยาง Buna N เป็นชื่อทางการค้าของยาง Nitrile หรือ Acrylonitrile Butadiene Rubber หรือยาง NBR นั่นเอง ซึ่งยางชนิดนี้มีคุณสมบัติโดดเด่นดังนี้ ทนน้ำมันปิโตรเลียม น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันพืช น้ำมันสัตว์ ทนต่อตัวทำละลายไฮโดรคาร์บอน ทนต่อการสึกและการขัดถู ทนการซึมผ่านของก๊าซ มีช่วงอุณหภูมิการใช้งานอยู่ที่ -35 องศาเซลเซียสจนถึง 120 องศาเซลเซียส ดังนั้นแผ่นยางที่ผลิตมาจากยาง Buna N ก็คือแผ่นยาง NBR นั่นเอง และที่ Hyper Sheet เรามีแผ่นยาง NBR หรือแผ่นยาง Buna N พร้อมจำหน่ายให้คุณทันที และบริการรับผลิตแผ่นยางตามแบบสเปคการใช้งานของคุณ ความหนาเริ่มต้น 0.5 มิลลิเมตรจนถึง 25 มิลลิเมตร หน้ากว้างมีให้คุณเลือกใช้ที่ 1 เมตร 1.2 เมตร 1.5 เมตร และสูงสุดถึง 2 เมตร ความยาวต่อม้วน 10 เมตร สนใจแผ่นยาง NBR หรือแผ่นยาง Buna N สอบถามสินค้าผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRubber หรือโทรหาเราตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางได้ที่แบรนด์ Hyper Sheet